สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ Premio Vetro นะครับ ตรงเกษตรนะครับผม ห้องนี้อยู่ชั้น สิบห้า ความพิเศษของห้องก็คือออกจากลิฟต์มานะครับ จะเป็นห้องมุมห้องแรกเลยครับผม ซึ่งเรียกว่าตัว ห้องของเราฝั่งนี้จะไม่ติดกับห้องใครเลยครับ ห้องขนาด สี่สิบ ตารางเมตรนะครับ เป็นไทป์หนึ่งห้องนอน ซึ่งห้องเนี่ยใหญ่และก็กว้างมากๆเลยครับผม เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลย ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับผม แล้วก็เป็นห้องน้ำอ่ะตัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็จะมีเตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวดูดควัน ตรงนี้จะมีช่องวางไมโครเวฟนะครับ ซึ่งไมโครเวฟถ้าต้องการเราก็ให้ได้นะครับผม แล้วก็ด้านนี้ครับก็จะมีตู้เย็นนะครับไซส์สองประตู แล้วก็มีเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นห้องน้ำที่ แยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะครับ ก็มีสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานมีอ่างล้างหน้าพร้อมตู้เก็บของกระจก บานใหญ่ครับ แล้วก็สุขภัณฑ์จากนั้นก็อันนี้เป็นฉากกั้นอาบน้ำแยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะครับผม พร้อมกับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องด้วย ถัดมาในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีตัว ชั้นวางรองเท้า โต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้ แล้วก็มีโซฟาไซส์สองที่นั่งนะครับ มีโต๊ะกลางหนึ่งตัว ตัวชั้นวางทีวีเนี่ย built-in ไว้ให้พร้อมทีวีไซส์สามสิบสองนิ้วนะครับผม แล้วก็มีแอร์เครื่องใหญ่หนึ่งเครื่อง ในห้องนั่งเล่นนะครับผม ระเบียงห้องจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะอยู่แบบเฉียงเฉียงอ่ะตัว แดดบ่ายจะมาทางฝั่งซ้ายมือ ซึ่งก็จะมีตึกตรงนี้บังแดดช่วงบ่ายไว้ให้นะครับผม นะแล้วก็วิวถ้ามองลงไปเนี่ยก็จะเป็นวิว เห็นมองสระว่ายน้ำนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยประตูประตูเป็นประตู ไม้แบบเปิดปิดเลยไม่ได้เป็นฉากกั้นนะครับ ซึ่งจะกันเรื่องเสียงได้ดีกว่ามากๆเลยครับผม ห้องนอนก็กว้างมากๆเลยครับผม ภายในห้องนอนเนี่ยก็จะมีตัวตู้เสื้อผ้าบานใหญ่เลยนะครับ built-in สูงชนฝ้าเลยแบบสามบานเปิด พร้อมกับมีที่นอนนะครับผม ที่นอนไซส์ห้าฟุตพร้อมฟูกนอนอย่างดีเลยครับผม แล้วก็มีแอร์ให้อีกหนึ่งเครื่อง วิวของฝั่งห้องนอนเราก็จะเป็นวิว เดียวกับฝั่งระเบียงเลยนะครับผมเนี่ย คอนโด Premio Vetro นะครับเกษตรห้องชั้น สิบห้า ขนาดห้อง สี่สิบ ตารางเมตร ปล่อยเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้องที่นี่ ค่อนข้างไวมากเลยนะครับ ว่างไม่นานใครสนใจก็สามารถขอทักดูห้องจริงได้นะครับผมตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม